หอมมากๆทุกคน ผมว่าประมาณนี้ผมพอแล้วแหละ ข้างในมันน่าจะนุ่มๆกำลังดีนะครับ ดูเนื้อ สุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็กจะพาทุกคนมาทำเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อนะครับ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชี หอมแดงแล้วก็พริกสด แล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นนะครับ เดี๋ยวเรามาหมักเนื้อกันก่อนเลยครับไป เดี๋ยวมาหั่นเนื้อ เป็นชิ้นบางๆ ไม่ต้องบางมากเนี่ย เป็นชิ้นประมาณนี้ มันจะได้สุกง่าย เพราะเราไม่มีเตาถ่านนะครับ นี่ผมย่างกระทะในคอนโดนะครับ เดี๋ยวเรามาหมักเนื้อกันใส่รสดี น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำปลาเล็กน้อย เกลือ คนให้เข้ากัน โอเค คนเข้ากันแล้วใส่เนื้อลงไป ผมจะใช้มือขยำเลยนะครับ โอเค หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปย่าง เดี๋ยวเรามาทำจิ้มแจ่วกันก่อนนะครับ ทำจิ้มแจ่วให้อร่อย ต้องใส่หอมแดงเยอะๆนะครับ
หั่นหอมแดงเป็นชิ้นบางๆ
หั่นผักชี หั่นต้นหอม พริกสด ใส่หอมแดง ชูรส น้ำปลา ข้าวคั่วพริกป่น พริกสด มะนาว ถ้าเพื่อนๆชอบขม เพื่อนๆก็ใส่ดีลงไปได้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องใส่มะนาวนะครับ ต้นหอมผักชี คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยจิ้มแจ่วง่ายๆ หอมๆ กระทะเริ่มร้อนใส่เนื้อลงไปย่างเลย หอมมากๆทุกคน เวลาเราย่างกระทะใช่ไหมฮะ มันจะมีน้ำอะไรขึ้นมานะครับ เราก็เอาทิชชู่ซับออกนะครับ ซับออกเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้มันเป็นคราบในเนื้อเราอะครับ ผมนี่ชอบแบบสุกๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบมีเดียมก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ ผมจะย่างต่ออีกหน่อย หอมมากๆทุกคน ผมว่าประมาณนี้ผมพอแล้วแหละ ข้างในมันน่าจะนุ่มๆกำลังดีนะครับ เดี๋ยวถ้ามันสุกไปกว่านี้มันจะแข็งนะครับ โอเค ตักขึ้นมาพักไว้ได้เลย มาหั่นเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำกันครับ นุ่มๆหอมๆ เนื้อย่างจิ้มแจ่วหอมๆ ดูเนื้อ สุดยอดแล้วทุกคน ทุกคน เนื้อย่างจิ้มแจ่วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมๆ น่าทานมากๆ ดูแจ่วข้นๆ อันนี้เป็นเนื้อย่างฉบับคอนโดนะครับ เด็กหอ ดู เนื้อนุ่มๆนะครับ นุ่มๆ เด้งๆ หอมๆ ตุ้ยกับจิ้มแจ่ว บอกเลยว่าโคตรอร่อย ทานกับผักสดเยอะๆ เข้ากันมาก อร่อยนะ เผ็ดไม่พอกัดพริกเข้าไป เป็นกับแกล้มก็อร่อยกับข้าวก็อร่อยนะครับ เป็นเนื้อย่างไม่ง้อเตาถ่านนะครับ ถ้าย่างเตาถ่านยิ่งอร่อยกว่านี้ จะหอม เดี๋ยวเป๊กขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เจอกัน